สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับการ reaction กันอีกครั้งนะคะ และ EP นี้เราจะมา reaction MV เพลงใหม่ของวง AB6 ที่เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อวานนี้ เราก็เลยคิดว่าจะมาทำ reaction ดูพร้อมกันกับทุกๆคนว่า MV จะเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชม MV กันเลยดีกว่าค่ะ 1 2 3 โอ้โหเดฮวี โอ้จิน เขาตูม โอ้โห แดเนียล คือฉากอลังการอะ แดฮวี โอ้ หลังจากที่ดู MV เพลงใหม่ของ AB6 จบไป ก็คือเรามีความชอบฉากที่ดูอลังการ แล้วก็ ทุกคนคือดีมากอะเราก็เลย ไม่รู้จะอวยอะไรยังไง คือทั้ง 4 คนใน MV คือดีขึ้นแบบพัฒนาแบบเยอะมาก แล้วท่อนของแดวีเนี่ยเป็นอะไรที่เราชอบเป็นการส่วนตัวจนแบบ ขอยกนิ้วให้เลย คือชอบเป็นการส่วนชอบน้องด้วย แล้วก็ชอบเสียงของน้อง แล้วก็ในเพลงนี้คือแดวีก็ไม่ทำให้ผิดหวัง แล้วทุกคนก็ไม่ทำให้ผิดหวังเช่นกัน ยังไงก็ขอฝากการ comeback ของ AB6 ด้วยนะคะ เข้าไปดู MV กันเยอะๆเนาะ แล้วก็ถ้าคลิปนี้มีอะไรที่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย อันยอง